ชเยนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพ ปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัช
ชันตุ
ตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังยัญจะโคทักขินาทินนาสังฆัมหิสุปฏิทิตาทีคาราตังหิตายาสถานโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจะยังนิทัสสิโตเปตานะภูชาจกตาอุราลาภรัญญภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสุตังอนาปกันติ รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาธุกโลคพยาเวราโสกาสาตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาภิวินาศสันตุอเสสโตชยสิทธิทนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโลกีจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายนะม ทายนะมันธนายนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสะทิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพัมมจริยานุคายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ